สวัสดีครับ Khaek DIY นะครับ วันนี้ ผมก็จะพามา ทดสอบ ตู้ควบคุมปั๊มน้ำนะครับ อันนี้คือปั๊ม ต่อ mechanic ควบคุม flow switch นะครับ คือถ้าน้ำแห้ง ถ้าน้ำไม่ทันปั๊ม flow switch ตัวนี้จะตัดการทำงานนะครับ นี่อันนี้คือการทดสอบเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ต่อใช้งานจริง อันนี้ผมต่อ ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมี ปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มสตาร์ท on off แล้วก็ ตัวนี้เป็นสวิตช์กด กดสตาร์ท กด stop นะครับ ตัวนี้คือไฟ แสดงสถานะเฉยๆ อันนี้ overload อันนี้ ตัวสีเขียวคือ ไฟ run ตัวนี้ ไฟแจ้ง สถานะ หยุดการทำงาน มาลอง test ดูนะครับ พร้อมๆกันเลย อันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ ต่อเสร็จ ตามวงจรอาจมีอาจารย์หลายท่านครับสอน เอามาผนวกเข้ารวมด้วยกัน ก่อนอื่นเอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มา switch on ปึ๊บ อันนี้ก็คือสถานะ อันดับแรก ขึ้น ยังไม่ทำงานนะครับ เราก็มา กดสตาร์ท ปึ๊บ mechanic จะคอย รีเลย์จะคอย flow switch ตัวนี้นะครับ ถ้า flow switch ไม่ น้ำไม่ผ่าน รีเลย์ตัวนี้ก็จะสั่ง mechanic ตัวนี้ ตัดทำงานก็มาที่ stop เราลองมา ถ้าสมมติน้ำผ่านนะครับ น้ำผ่าน เปิดเครื่องสตาร์ทการทำงาน เช็คดูก่อนมีไฟไหม สตาร์ทนะครับ สมมติ สตาร์ทปึ๊บ ปั๊มทำงานหมดน้ำไหลผ่านโฟลว์สวิตช์ นี่ครับไหลผ่านมันก็จะนับการทำงาน ฐานะก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดน้ำขาดท่อ ตัวนี้นะครับ ทำงานน้ำผ่าน ถ้าน้ำขาดปึ๊บ นี่นะครับ อันนี้ก็จะตัดการทำงานของปั๊ม เช็คอันนี้โฟลว์สวิตช์นะครับ เดี๋ยวลองดูอีก กดสตาร์ท เพื่อความปลอดภัย